ผู้ชายสามารถจะรักผู้หญิง คนเดิมได้กี่ครั้ง เออหลายคนก็มันจะเลิกต้องต้องเลิกลากันก็ต้องจบเพราะไม่รู้ไปต่อยังไง โอกาสที่มันจะกลับมาเจอกันอีกมันก็มี พอมันกลับมาเจอกัน ถ่านไฟเก่านะมันมันครุที่เจอกันยากทำเจอกันง่ายด้วยนะครั้งที่สอง พอก้อมแก้มอ่าไม่ยากเย็นลงตัวกันได้ง่ายๆ แต่ใช่ว่าครั้งที่สองมันจะลงตัวแล้วยาวๆในใครที่นี้ครับที่เคยกลับไปคบกับแฟนเก่าแล้วสุดท้ายต้องจบความสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับหัวใจมาตอนนี้ครับครั้งแรก ที่ผู้ชาย เข้ามาคบคุณ อินกับผู้หญิงคนนั้น ชอบหลงไหลตกหลุมรักพอคบกันเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราทั้งคู่คิดเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเลิกโอเคไหมผ่านไปอย่างน้อยอ่ะสามปีนะครับ ที่เหมาะสมอ่ะคือสามปี กลับมาอาจจะคืนดีกันเออแบบว่าคลีนตัวเองจริงๆอะไรก็ตามนะเออถ้าไม่ได้มาหาโค้ชแม็กนะต้องบอกคำเดียวเพราะว่าโค้ชแม็กย่นจากสามปีเหลือแค่ไม่ถึงสามเดือน <laughs> ครั้งที่สองอ่ะ ผู้ชายมองต่างมุมแล้วครับ ครั้งที่สองถ้าผู้ชายจะคบคุณ มันเป็นได้สองกรณีครับอย่างแรกคือ เขาอาจจะ คิดถึงคุณต้องการคุณใฝ่หาคุณคือมองในสิ่งดีๆของตัวคุณ นึกถึงความหลังครั้งเก่า เอ่อที่เราเคยพลาดในครั้งแรกมันพลาดกันได้ยังไงวะ หรือกรณีที่สอง ไม่มีใครจีบใครไม่ติดสักทีไม่ลงตัวกับใครเลย เหงาว่ะ กรณีแรกคือเขามองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ในขณะที่กรณีที่สองนั้น เขากลับมองแค่ตัวตนของเขาเองว่าเขาต้องการใครสักคนมาดามใจแก้เหงาเท่านั้นน่ะ ถ้าเขามาในกรณีที่สองกลับมาคบคุณ ผมถามคุณว่าโอกาสที่จะมีความรักกี่มากน้อยครับอาจจะไม่ได้เรียกว่ารักเลยก็ได้ แต่ถ้าว่าเขาคบแบบในกรณีแรกก็คือมองเห็นคุณค่าคุณอะไรก็ตามเขาอาจจะรัก อาจจะรักอาจจะคิดปรับตัวแล้วอะไรก็ตามเขาก็ยินดีที่จะรักคุณอีกรอบหนึ่งเพราะในครั้งที่สองเนี่ย เป็นตัวเรียกว่าแค่จะตัดสินเลยนะว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ครั้งที่สองเมื่อคุณกลับมาคืนดีกันแล้ว ทุกอย่างโอเคผมจะนับกรณีแรกอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่ากรณีไอ้ part ที่สองอ่ะกรณีที่สองอ่ะที่เขาคิดแต่ตัวเองเหงาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เลิกกับคุณอีก เราผ่านนะเราผ่านผ่านนั้นไปเสร็จปุ๊บ เอากรณีแรก มาคบกันครั้งที่สองเนี่ยกรณีแรกคือมองเห็นคุณค่าคุณมองเห็นความสัมพันธ์ของกันและกัน พอมารักกันคราวนี้ก็จะคบกันนานหน่อย อันนี้เขารักคุณจริงแต่ด้วยอะไรบางอย่าง อาจจะเราต่างกันได้ได้เรียนรู้แล้วว่ารู้สึกว่าเหนื่อยไม่ใช่ว่ะไม่โอเคว่ะ คลีนและ ไอ้เรื่องครั้งแรกอ่ะมันจบไปแบบหนังสือเล่มเดิมอาจจะยังอ่านไม่จบแต่ครั้งที่สองอ่ะมาเรียนรู้กันอีกรอบนึงเฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ไหวว่ะไปต่อไม่รอดว่ะ จบไหมจบเคลียร์ไหม เคลียร์ คนทั้งคู่โบกมือ bye bye กัน ห่างกันแล้วเงียบหรือว่าไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันอะไรก็ตามต่างคนต่างไปจ้ะ อันที่สอง รักไหม อ่าผู้ชายก็รักครั้งแรกก็ตกหลุมรักครั้งที่สองก็รักด้วยสมองมากขึ้น เมื่อผ่านครั้งที่สองไปผู้ชายจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นถ้าคุณหวังว่าผู้ชายอายุยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้าจะเป็นผู้ใหญ่มากระดับหนึ่งผมขอบอกตามตรงว่าเป็นแค่บางคนนะครับเออบางคนก็เป็นเด็กยันสี่สิบกว่าก็เป็นนะครับแต่ผมจะบอกว่าผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งคือสามสิบห้าอัพ คือเริ่มคิดว่ากูจะไม่อยากมีใครแล้วอยากจะจบแล้วแล้วก็นั่งนึกว่าเอ้ยใน list มันมีใครบ้างวะที่เคยผ่านมาโอ้คนนี้คนเก่าเนี่ยว่ะ เนี่ย <coughs> คราวที่สามเนี่ย ครั้งแรกรัก ครั้งที่สองก็รักด้วยสติระดับหนึ่ง ครั้งที่สองผมจะบอกว่า เขารู้ด้วยนะว่าเขาจะเล่นกับคุณหรือจะจริงจังนะครั้งที่สองก็มีสติสติแล้วนะแต่ถ้าครั้งที่สองเลิกนั่นหมายความว่าไอ ไอมีสติของเขารู้แล้วว่าเราไม่เข้ากันอ่านหนังสือจบแล้ว ในขณะเดียวกันไอ ความเหงาของเขาไอ part สองของเขาอะความเหงาอะ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขามาแค่เล่นๆแสดงว่าเขาไม่คิดจริงจังกับคุณเลย เมื่อจบครั้งที่สองไปปุ๊บอะ ครั้งที่สามมาใหม่อะ ผมถามคุณง่ายๆนิดนึงคุณคิดว่าเขามาเพราะความรักหรือเปล่า ผมถามคุณจักรแล้วกันแต่ผมเปิดไพ่คุณหมดแล้วนะ เรามาทายกันเล่นๆดีกว่า เออครั้งที่สามจะมาเพราะความรักไหม